ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
ตามนั้นเลยค่ะ
ไม่พูดอย่างอื่นเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซ่บกันยามบ่ายกับเราสองคนแล้วนะครับที่คุยแซ่บโชว์วันนี้พีเคและเป็กกี้รายงานตัวเห็นเราหัวเราะกันแบบเนี้ยบอกได้เลยว่ากลิ่นไอความรู้สึกของเราทั้งทีมงานทั้งหมดเนี่ยมันมีแต่ความสุขเป็กกี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ความชุ่มชื้นเพราะว่าเราได้เห็นภาพพ่อลูกที่เขามาเจอกันแล้ววิ่งโผกอดเข้าหากันค่ะพี่พีเค
นั่นก็คือไมค์พิรัชต์นะครับกับลูกน้องแม็กซ์เวลล์นั่นเองซึ่งนางแบบสาว
ค่ะ
จะเรียกว่าอดีตภรรยาได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
อดีตภรรยาก็ได้นะ
เขาแต่งแล้วเหรอ
โอ้ก็ไม่ได้แต่ง
เอาอย่างนี้ก็
ค่ะ
คุณแม่ของน้องแม็กซ์เวลล์นี่แหละเขาบอกว่าล่าสุดได้มีการถอนคำร้องสิทธิ์เป็นผู้ปกครองร่วมนะของน้องแม็กซ์เวลล์ไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาโดยหนุ่มไมค์เนี่ยบอกว่าจะเก็บเงินให้ลูกชายและมอบให้ในวันที่บรรลุนิติภาวะด้วยซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับก็มีวินาทีที่น่าประทับใจของพ่อไมค์กับน้องแม็กซ์เวลล์ฮะซึ่งช็อตเนี้ยแฟนๆรอคอยมานานร่วมปีเพราะคุณพ่อคุณลูกในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วแหละครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณตากล้องกิติมศักดิ์ด้วยนะคะ นั่นคือทนายเจมส์นะคะก็ได้ถ่ายวินาทีที่ทั้งคู่เนี่ยโผล่เข้ากอดหากันนะคะ
อ๋อเหรอ
หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆ จนกลายเป็นกระแสร้อนที่ทุกคนจับตามองนะคะ โดยทนายเจมส์เนี่ยนะคะได้โพสต์วินาทีที่เรียกได้ว่า โอ้โหเนี่ยค่ะ เป็นวินาทีประวัติศาสตร์ของชีวิตคู่พ่อลูกของเขาเลยนะคะพร้อมแคปชั่นที่ว่า
อืม
หนึ่งคลิปล้านความหมายขอบรรยายด้วยภาพครับ ขอบคุณคนกลางและขอบคุณทีมงานอาจารย์ประมาณครับเนี่ยครับ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดยังไม่ได้ชมกันไปดูพร้อมกันทั้งประเทศตอนนี้เลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างประทับใจขนาดไหนเมื่อพ่อไมค์เจอกับน้องแม็กซ์เวลล์ครับไปดูจ้ะ
ค่ะ
นักรัก Daddy นักรัก Daddy
มาแล้ว daddy มาแล้ว daddy มาแล้ว
เขาไม่ไปลงที่ลูก
ค่ะ
อันดับอันดับที่หนึ่งสำหรับซาร่ากับไมค์ไม่ว่าพ่อแม่เขาจะจะทะเลาะกันหรือว่าจะเห็นต่างขนาดไหนก็ตามอ่ะเขาเอาความสุขของลูกไว้ที่หนึ่ง
ไหนบอกไม่อยากมีลูกทำไมน้ำตาเราคลอคลอเห็นแล้วซาบซึ้งใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้พูดจริงมีกัดปากตัวเอง
จริง <laughs> เห็นมีน้ำตาคลอคลอด้วย
อันนี้ไม่ ไม่แล้วมันจริงจริงไม่เลยคือ
ค่ะ
เห็นเด็กมีความสุขเราก็ดีใจ
ใช
แต่ถามว่าอยากได้เองไหมไม่อยากได้
่ เนาะ
อะอย่างนี้ล่าสุดไมค์ก็มาโพสต์ Instagram นะครับบอกว่าวันที่รอคอยในที่สุดได้เจอกันนะครับพี่แม็กซ์วันนี้มีความสุขมากจริงๆพี่แม็กซ์ขอให้อุ้มทั้งวันไม่ยอมลงเลยแทบจะรวมร่างกันอยู่แล้ว daddy รักพี่แม็กซ์มากนะครับวันนี้เราจะกอดกันไหนคิดถึงไปเลย I love you หนึ่งหมื่นขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจพวกเราสองพ่อลูกนะครับผม
ค่ะ มาเรื่องคดีความกันบ้างดีกว่านะคะหลายคนก็อู้สงสัยว่าสรุปแล้วจะเอายังไงซึ่งทนายฝั่งของคุณซาร่านะก็ได้ออกมาบอกว่างานนี้นะก็ให้ไมค์มาเจอลูกชายได้เพราะว่าแม็กซ์เวลล์เนี่ยเขาปิดเทอมพอดีก็เลยได้มากรุงเทพก็เลยได้มาเจอกันอย่างเงี้ยนะคะพาไปเที่ยวด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะซึ่งณตอนนี้ไมค์อยากเจอน้องวันไหนให้แจ้งมาได้เลย
อืม ส่วนเรื่องเงินค่าเลี้ยงดูจากไมค์ซึ่งตอนนี้ก็ถามซาร่าว่ายังอยากจะให้ไมค์เนี่ยรับรองบุตรไหมให้ซาร่าตัดสินใจแต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่นอนว่าซาร่าจะมีท่าทียังไงครับ
ค่ะ ค่ะส่วนที่ซาร่านะคะจะคัดค้านคำร้องของไมค์หรือเปล่าในเรื่องของการรับรองบุตรไม่รับรองบุตรนี่นะทนายกิ่งบอกว่าให้คำตอบวันที่สองพฤศจิกายนนี้ซึ่งเป็นวันที่ศาลนัดให้ทั้งคู่ไปไกล่เกลี่ยหรือถ้าทั้งคู่หากคุยกันแล้วตกลงกันได้ก่อนจะถึงวันนัดเนี่ยก็โอเคเป็นไปตามการตกลงของทั้งคู่ก็ขอให้เรื่องราวของทั้งคู่จบไปได้ด้วยดีจริงๆแล้วไม่ต้องรอให้ถึงเดือนพฤศจิกาก็ได้ดูแล้วอบอุ่นจังเลยอ่ะเนาะ
อืม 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 อ่ะขอบคุณข่าวจากสนุก ดอท คอม ด้วยกันละกันนะครับแขก
ค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดรัวๆเลยนะครับ สดยอดเลยลูกเพีย